แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้ข้าวเช่นกันนะคะ แต่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ และก่อนไปชมรายละเอียด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารด้วยกันนะคะ ฐานเศรษฐกิจพาดหัวข่าวนะคะ ป่วนประกันรายได้ข้าว ระส่ำรอบสองเงินไม่พอเช็ควุ่น หัวข้อข่าวนะคะ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร ประกันราคาข้าว วุ่นงบไม่พอจ่ายจับตา ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็คือวันนี้นะคะ พาณิชย์นัดประชุมด่วนแก้ปัญหาทุบโต๊ะขอครม.เพิ่มชดเชยเกษตรกรปลูกข้าวมากกว่า หนึ่ง ชนิด ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ หรือประกันราคาข้าวนะคะ เพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบหก ล้านบาท เป็น สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดจุดสามห้า จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดห้า ล้านรายนะคะ มีความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่า หนึ่ง ชนิด แหล่งข่าวกระทรวงพาณิชย์เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจะมีประชุมด่วน ในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเงินประกันรายได้เกษตรกร ในกลุ่มที่เกษตรกรปลูกข้าวมากกว่า หนึ่ง ชนิดนะคะ จะทำอย่างไร เนื่องจากทางธกส.กับทางกรมส่งเสริมการเกษตร มีตัวเลขที่ยังไม่ตรงกันมีปัญหา จึงทำให้ยังไม่สามารถที่จะจ่ายเงินชดเชยประกันราคาข้าวให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ได้ เพราะว่าเงินที่ขออนุมัติครม.ก่อนหน้านี้ ประเมินแล้วมีไม่เพียงพอ ซึ่งในเบื้องต้นการพิจารณาจะต้องนำตัวเลขจำนวนเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนในกลุ่มนี้มีเท่าไหร่ และการชดเชยในแต่ละรอบจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ หากไม่รอบคอบ เกรงว่าตัวเลขจำนวนเกษตรกรจะบวมขึ้นมาอีกในภายหลัง ก็จะมีปัญหาอีกตามมาภายหลังนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการสรุปตัวเลขให้ชัดเจนว่ามีเกษตรกรเท่าไหร่กันแน่ ทางเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้แจ้งในที่ประชุมว่าไม่สามารถปิดกั้นไม่ให้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียนได้ประเมินคร่าวๆ จะมีประมาณ สี่ ล้านไร่อย่างไรก็ดี ต้องจับตาผลการประชุมในวันนี้ว่าจะมีการเคาะแก้ปัญหาอย่างไร ท้ายสุดแล้วจะต้องขอครม.เพิ่มเติม เป็นรอบที่สองจากเดิมในรอบแรกนะคะ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดจุดสามห้า หมื่นล้านบาท จะเพิ่มอีกเป็นเงินเท่าไร หลังจากเมื่อผ่านคณะทำงานเห็นชอบแล้วก็จะต้องส่งต่อให้นบค.
เห็นชอบต่อไปก่อนที่จะส่งเข้าครม.ซึ่งในงวดนี้อาจจะขอพ่วงกับเงินค่าช่วยเหลือชาวนาในรอบที่สอง อีกไร่ละห้าร้อยบาท สูงสุดรับ หนึ่งหมื่น บาทก็มีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ดีเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลรัฐบาลจ่ายแน่นอน หากมีการอนุมัติแล้วก็คาดว่าจะเป็นหลังปีใหม่แล้วนะคะ และเกษตรกรสามารถตรวจสอบการจ่ายเงินรายได้ข้าวด้วยตัวเองได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินนะคะ